วันนี้ลูกค้าสั่งผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่หมูนะครับ กำลังเตรียมเครื่องนะครับ ใบมะกรูดสดๆนะครับ ปลูกเอง ตั้งกระทะ ติดแก๊สนะครับ กับเมนู ผัดพริกแกงหมูหน่อไม้นะครับ น้ำตาล ผงนัว ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ใส่หน่อไม้ดอง โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งน้ำตั้งหม้อแล้วนะครับ กระเทียมนะครับพริกไทย ใส่รากผักชีไปนะครับ แล้วก็โขลก ใส่หมูบดเข้าไป คลุกเครื่องที่เตรียมไว้นะครับให้เข้ากับ หมูบดนะครับ ก็เริ่มปรุงรสใส่ผงนัวลงไป ซีอิ๊วขาว คนอร์ลงไป ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยเกลือ ผงนัว น้ำเริ่มเดือดนะครับ นี่ แล้วก็ปั้น หมูนะครับ ที่เราโขลกเมื่อกี้ให้เป็นก้อน นะครับ แล้วก็ค่อยหย่อนลงไป เต้าหู้ไข่นะครับ แล้วก็ ผักกาดไว้ในถุงนะครับ แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับใส่ลงไป นี่ก็ได้หนึ่งถุงแล้ว ประมาณนี้